ทางระบบเสียงขอเสียงไมค์ขึ้นตรงมอนิเตอร์หน่อยนะครับ เพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วขอได้ยินดังๆเลยนะครับ เยอะเนอะไม่ร้องสักที
ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกนาทีที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอ ทุกวินาทีฉันรู้อยู่ ทุกนาทีต่างมีความสำคัญจะทำตอนนี้ ดีๆเราที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป นาทีของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจนวันตาย แค่ฉันยังกุมมือเธออยู่ แค่ฉันมีเธอให้กอดนอนทุกคืนก็อุ่นใจ และแม้วันใดฉันไม่ตื่น ฉันก็ไม่มีสักสิ่งใดให้เสียใจจะทำตอนนี้ ดังกว่านี้ได้ไหมครับ ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป นาทีของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจนวันตาย หน้าที่ของฉัน แค่เพียงรักเธอวันนี้ ทั้งหัวใจ ทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้ก็อยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉัน แค่เพียงรักเธอวันนี้ ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้
พี่ Nat เดี๋ยวขอคุยนิดนึงดีกว่าครับผม พี่ Nat ครับอยากให้พี่ Nat พูดถึงเกี่ยวกับ Paradise Park หน่อยครับมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเป็นสถานที่ที่น่าเดินมากจริงๆแล้วเคยมางานที่นี่ครั้งหนึ่ง
ครับ
วันแรกๆเลยนะครับที่เปิดก็วันนั้นก็คนครึกครื้นดีน่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่
ครับ
คนมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ได้มีความสุขได้นะครับ รูปแบบ
ครับผม
อยากจะให้ Nat ได้ฝากผลงานนิดนึงครับในตอนนี้
อ๋อตอนนี้นะครับก็มีเพลงไม่มีพรุ่งนี้นะครับที่เมื่อกี้ได้ร้องไปนะครับมี
ครับ
MV แล้วแล้วก็เร็วๆนี้วันที่ 22 สิงหาคมนะครับเจอกันได้ที่กรุงศรี The First 3D Concert Victory of the Winners นะครับที่ Indoor Stadium หัวหมากเป็นคอนเสิร์ตแบบ 3 มิติ
โอ้โห
ครั้งแรกในเมืองไทยนะครับก็สามารถไปเจอกันได้แล้วก็ <laughs> อีกอย่างหนึ่ง
ครับผมเอาเลยเต็มที่เลยครับ
วันที่ 28 นี้นะครับ Pocket Book เล่มแรกของ Nat วางแผงแล้วนะครับมีชื่อว่ามองทุกอย่างจากทุกมุมนะครับก็
ครับ
ใครอยากจะเป็นเจ้าของก็ไปหาซื้อได้ที่งานหนังสือของอมรินทร์เป็นที่แรกเลยนะครับ
ใช่แล้วครับขอขอบคุณพี่ Nat มากครับ ขอบคุณมากครับ